สวัสดีค่ะวันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะมาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวของทางคณะหมอลำเสียงวิหกนะคะแล้วก็เรื่องราวของนางเอกหมอลำอย่างยูกิ เพ็ญผกานั่นเองสำหรับวันนี้นะคะเรื่องราวที่เราเนี่ยจะมาพูดถึงกันนะคะก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยนะคะก็ได้แบบว่ามีการติดตามกันอย่างยูกินะคะเรียกได้ว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำอายุน้อยที่หลายๆคนก็ต่างชื่นชมนะคะในเรื่องของความเก่งแล้วก็ความขยันตั้งใจของเธอนะคะอย่างยูกิเองนะคะก็เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะเธอเนี่ยก็ถือได้ว่ามาแรงมากๆหลายๆคนก็ต่างมาติดตามแล้วก็ support เธอเรียกได้ว่าก็มีฐานแฟนคลับเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วก็อย่างยูกิ เพ็ญผกานะคะเราก็มักจะเห็นเธอเนี่ยได้มีการมาอัปเดตว่าตอนนี้เนี่ยเธอก็กำลังเก็บเงินสร้างบ้านนั่นเองนะคะก็ถือได้ว่าเป็นบ้านในฝันของเธอแล้วเธอเนี่ยก็ตั้งใจทำงานมากๆนะคะเพื่อบ้านของเธอแล้วนอกจากนั้นนะคะเราก็มักจะเห็นยูกิเนี่ยได้มีการมาอัปเดตถึงที่ดินอะไรต่างๆที่เธอเนี่ยนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้มีการซื้อเก็บไว้ให้เธอนั่นเองนะคะรวมทั้งรถในหลายๆคันเรียกได้ว่ายูกินะคะเธอเป็นนางเอกหมอลำที่มีรถคันแรกเนี่ยตอนอายุสิบสี่จากการทำงานของเธอนั่นเองนะคะแล้วก็รถตู้คันแรกเนี่ยนะคะก็อยู่ในวัยสิบห้านั่นเองก็ถือได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ขยันตั้งใจแล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยจริงๆหลายๆคนก็ต่างชื่นชมเธอนะคะแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะก็เรียกได้ว่าสนับสนุนแล้วก็ support เธอเนี่ยมาโดยตลอดนะคะก็มักจะเห็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้มีการ support นะคะในเรื่องของความฝันของเธอเห็นว่าเธอเนี่ยชื่นชอบในด้านนี้ก็เลยผลักดันเต็มที่นะคะจนทำให้เธอเนี่ยนะคะมาถึงทุกวันนี้แล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วอย่างล่าสุดนะคะเหมือนว่ายูกิเองก็ได้มีการมาอัปเดตว่าครั้งนี้เนี่ยเธอก็ได้มีการออกรถนะคะอีกหนึ่งคันนั่นเองนะคะสำหรับครั้งนี้นะคะโดยคุณแม่ของยูกินะคะก็ได้มีการออกมาโพสต์นะคะว่าน้องมีโชครถอีกคันของหนูให้น้องไปช่วยงานในสวนยางค่ะค่ำๆคุณคุณเด้อล่ะขอบพระคุณกำลังใจและแรงสนับสนุนทำให้หนูมีวันนี้นะคะประมาณนี้นะคะก็เป็นข้อความนะคะที่แม่อุ้มเนี่ยได้มีการโพสต์ก็เหมือนว่าจะมีการออกรถใหม่อีกหนึ่งคันนะคะชื่อว่าน้องมีโชคนั่นเองนะคะครั้งนี้โดยครั้งนี้นะคะยูกิเองก็ได้มีการอัปเดตว่าน้องมีโชคเนี่ยก็น่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของสวนยางอะไรประมาณนี้นะคะก็ถือได้ว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันนะคะที่เธอเนี่ยก็ได้มีการมาอัปเดตแล้วแฟนๆหลายๆคนนะคะก็ต่างติดตามแล้วก็รอสนับสนุนผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยอยู่เรื่อยๆเลยนะคะสำหรับผลงานในครั้งนี้นะคะยังไงก็รอติดตามแล้วก็รอสนับสนุนนะคะผลงานของทางคณะหมอลำเสียงวิหกเนี่ยนะคะได้อยู่เรื่อยๆเลยแล้วก็สนับสนุนผลงานของยูกินะคะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกอีกคนหนึ่งที่ขยันตั้งใจทำงานแล้วก็มีความรับผิดชอบที่สูงมากๆก็ไม่แปลกนะคะว่าทำไมเธอถึงประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ มีรถมีบ้านนะคะ ตั้งแต่อายุอย่างน้อยๆด้วยความที่เธอเนี่ยทำงานหนักมากจริงๆที่ผ่านมานะคะ ก็จะเห็นได้เลยว่าเธอก็ได้มีการอัปเดตถึงอาการป่วยอะไรต่างๆของเธอนะคะ ก็ถือได้ว่าแฟนๆนะคะ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจนะคะ ให้เธอเนี่ยหายป่วยเร็วๆนะคะ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานตั้งใจทำงานอย่างที่เราเนี่ยได้เห็นกันตลอดยังไงก็ขอให้เธอเนี่ยประสบความสำเร็จขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มีแฟนๆนะคะ ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีนะคะ กับน้องมีโชค รถคันใหม่ของยูกินะคะ ที่เธอเนี่ยก็ได้มีการอัปเดตสำหรับรถคันนี้นะคะ ในวัยเพียง สิบห้า ปีของเธอเท่านั้น ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็น่าจะเป็นรถคันที่สามที่สี่ของเธอแล้วนะคะสำหรับรถคันนี้นั่นเองและนี่นะคะก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่เราได้มีการมาอัปเดต แล้วก็ได้มาพูดถึงกันนะคะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้เนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ